ถ้าคุณกำลังตามหารถที่อึดถึกทนแล้วได้ปีใหม่ผ่อนสบายๆนะครับ ผมแนะนำเจ้า Suzuki Swift คันนี้เลยหลุดจองคุณผู้ชมนะครับ คันนี้สภาพสวยเหมือนป้ายแดงเลยแล้ว warranty ศูนย์ยังเหลือ รถโฉม All New โฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เครื่องยนต์ Dual Jet นะฮะ โอ้โห สภาพแบบนี้นะครับ ผมราคาร่วงไปจากป้ายแดงเนี่ยสองเกือบสามแสนแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ กับคันนี้ใครชอบใครสนใจอยู่นะครับ ตามผมไปดูต่อรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับ วันนี้พวกผมเซลล์หนวดทอโต้อีกแล้วเช่นเคยคุณผู้ชมนะครับ วันนี้พามาชมรถหลุดจองคุณผู้ชมนะครับ คันนี้สดสดร้อนๆเลย และที่สำคัญเลยคือประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบ สามแสนแล้วนะครับ ได้รถปีใหม่ด้วยนะฮะใครที่กำลังตามหารถที่ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆ โอ้โห แบบไม่รู้จะประหยัดที่ไหนอีกนะครับ ประหยัดกว่านี้ก็ต้องรถไฟฟ้าแล้วนะครับ ผมแนะนำเป็นเจ้าคันนี้คุณผู้ชม Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง GL Next ปี สองพันยี่สิบสาม คุณผู้ชมนะครับผมโฉมล่าสุดนะฮะสภาพสวยกริบ warranty ศูนย์ยังเหลือ ที่สำคัญเลยคือสีเดิมทั้งคัน ไม่มีตำหนิเฉี่ยวชน มีการตรวจสภาพโครงสร้างตัวรถให้แล้วด้วยกว่า สองร้อยแปดสิบสี่ รายการ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีแน่นอน ผมรับประกันได้เลยนะครับ ใครที่กำลังจะไปออกป้ายแดงอยู่นะครับ วันนี้นะฮะผมแนะนำเป็นมือสองดีกว่านะครับผมราคาดีสุดๆด้วยคุณผู้ชมจาก ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะ มือหนึ่งนะ แต่วันนี้มือสองเหลือเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชม เหลือเชื่อไหมนะฮะเหลือเชื่อจริงๆนะครับ กับคันนี้เลยปียี่สิบสามนะฮะประหยัดน้ำมันเท่าไหร่รู้ไหมคุณผู้ชมจะเล่าให้ฟัง ยี่สิบสาม โลลิตรนะฮะ รถไฮบริดบางคันยังทำไม่ถึงเลยนะนะฮะแต่ว่าเจ้า Suzuki Swift ทำได้แล้ว ยี่สิบสาม โลลิตรคุณผู้ชม และประหยัดสุดๆนะฮะแทบจะเหมือนขับมอไซค์เติมขับเลยนะครับ แต่ได้รถใหญ่แบบนี้นะครับออปชั่นฟังก์ชันมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมนะครับสปาขัดสีเรียบร้อยแล้วนะฮะต้องบอกเลยว่า ทนต่อการใช้งานสุดๆนะครับ เอาไปใช้กันต่อเนี่ยยาวๆได้เลยเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายของเหลวอะไรต่อได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูตัวรถกันก่อนนะฮะโลโก้ด้านหน้านะครับเป็น Suzuki นะฮะสีโครเมียมสวยๆแบบนี้ กระจังหน้าจะเป็นสีดำด้านคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้ไฟนะฮะจะเป็นไฟฮาโลเจนนะครับโคมไฟเดิมไม่แตกไม่ร้าวนะคุณผู้ชมนะครับ อันนี้คือหลอดเดิมโคมเดิมเลยนะ ให้สังเกตนะฮะรอยต่อตัวรถตรงนี้นะครับแนบสนิทมากคุณผู้ชมแล้วสีเดียวเดิมๆบางๆทั้งคัน ไฟ Daytime Running Light มีให้นะครับนี่เห็นไหม นะครับ สวยมาก ฝาโปร่งผิวพรรณสันเหลี่ยมสวยๆ สีบางๆเดิมๆคุณผู้ชมนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเดิมจากโรงงานทุกจุดจริงๆนะฮะไม่ต้องไปออกป้ายแดงคุณผู้ชมแล้วมือสองนะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพัน ตลอดอายุสัญญานะครับแม็กขอบสิบห้านะฮะเป็นแม็กกระทะสวยๆทนๆแบบนี้ยางเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับผมยางน่าจะ นิ่มไปเก่าไปหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับแล้วก็ดิสเบรก เอ บี เอส นะล้อคู่หน้าคุณผู้ชมโช้คอัพช่วงล่างเดิมๆเดี๋ยวให้ดูด้านใน นะครับเนี่ยมาร์คสีเดิมโรงงานยังอยู่เลยเดี๋ยวทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งก่อนส่งมอบนะคุณผู้ชมและดูกระจกนะครับปั๊มโลโก้ Suzuki Swift แบบนี้นี่ปั๊มโลโก้ Suzuki Suzuki มีการตรวจรถให้แล้วด้วยจาก ชิคนะครับบริษัทกลางตรวจรถนะฮะเป็นบริษัทนอกนะครับรับมารับตรวจรถให้เรานั่นเองไฟเลี้ยวนะครับอยู่ด้านข้างตัวรถกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยกันศาสตร์มีให้พร้อมคุณผู้ชมมือเปิดสีเดียวกับตัวรถแล้วด้านหลังเนี่ยทรงเหมือนคูเป้เลยคุณผู้ชมเห็นไหม นี่มือเปิดประตูจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ นี่เป็นไงนะประตูซ่อนนะฮะแล้วด้านหลังกว้างนะคุณผู้ชม ไม่ไม่ใช่เล่นนะเนี่ยนะฮะด้านหลังกว้างมากแล้วเบาะเนี่ย สามารถปรับพับได้นะครับแบบนี้เลย นะครับปรับพับได้เรียบแบบนี้เลย ก็ขนของเพิ่มการใช้งานได้อีกเยอะเลยแล้วผมแถมพรม diamond cut รอบคันด้วยนะครับสีดำแดงนี่ด้านบนจะเป็นสีเบจ clean ๆแบบนี้นะครับผม ตัวกุญแจเนี่ยจะได้เป็น Smart Handy Keyless คุณผู้ชมให้ดูซอกน็อตก่อนเลยนะครับ ซอกน็อตนะฮะเสา A ไม่มีถอดไม่มีขันนะครับผมนี่สีแดงเดิมทั้งคันสวยมากคุณผู้ชมนะครับใครหาไว้ใช้งานอยู่เนี่ย scuff plate ใหม่ๆแบบนี้เลยคุณผู้ชม มีโลโก้ Swift นะครับแผ่นเพจนะฮะนี่ปั๊มเลขโครงสร้างชัดเจนนะครับไม่มีรอยสีฉลับมาโดนนะฮะซอกน็อตเสา B พวกนี้ใหม่หมดคุณผู้ชมแล้วผ่อนเพียงแค่ หกพัน บาทนะครับผมได้เป็นเจ้าของ Suzuki Swift แบบนี้ไปแล้วนะฮะตลอดอายุสัญญานะคุณผู้ชมไม่ใช่ หกพัน แค่ สองปีสามปีเหมือนป้ายแดงนะอันนี้คือ หกพัน ตลอดอายุสัญญานะครับ ไม่มีจ่ายเพิ่มนะฮะ ใครสนใจเนี่ยรีบติดต่อหาผมได้เลยคุณผู้ชมนะครับฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มด้วยแล้วด้านหลังคุณผู้ชมดูไฟท้ายตัว C เป็น แอล อี ดี Light Guiding นะครับ โลโก้ Suzuki โลโก้ Swift นะครับนี่คือโลโก้เครื่องยนต์ของเขา Dual Jet นะฮะชื่อเครื่องอย่างเท่คุณผู้ชมนะครับปัดน้ำฝนเบรกดวงที่สามไล่ฝ้ามาครบคุณผู้ชมปัดน้ำฝนใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้นะฮะ ด้านท้ายนะครับขนของขนสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะคุณผู้ชมรางนงรางน้ำพวกนี้สวยงามชัดเจนนะครับให้ดูได้เลยนะฮะ สวยมากคุณผู้ชมน็อตยึดฝาท้ายนะครับผมไม่มีถอดไม่มีขันคุณผู้ชมสังเกตนะฮะเนี่ยร่องรอยรางน้ำตรงนี้เดิมเลยรถไม่มีการเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้มาแน่นอนอย่างที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับผมมีบริษัทผมเนี่ยมีการวารันตีมีการรับประกันให้คุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่อง จมน้ำเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะไฟไหม้เนี่ยไม่มีแน่นอนหลังโครงหลังคาเดิมอ่ะมาต่อกันคุณผู้ชมขออภัยด้วยเมื่อกี้ติดสายนิดน้อยนะครับผมอ่ะให้ดูเนี่ยตัว สันเหลี่ยมตัวประตูพวกนี้ยังคมสวยอยู่เลยคุณผู้ชมนะครับเนี่ยกระดูกงูเนี่ยแกะแทบไม่ออกเลยเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวนี้มีครีบ robot เห็นไหมรอยครีบ robot จะเป็นรอยนี้นะครับผม สภาพสวยกริบนะฮะเจ้าของเดิมติดสติ๊กเกอร์ Kevlar มาด้วยนะครับสวยๆแบบนี้มือเปิดนะฮะผมสีดำนะฮะ คุณผู้ชมถ้าประหยัดเหมาะสำหรับเป็นรถคันแรกนะผมแนะนำ Suzuki Swift นะครับพี่ผู้หญิงนะฮะขับง่ายสบายๆเลยนะครับเครื่องยนต์เนี่ยตัวเดียวเขาใช้ตัวเดียวกับยาริสบล็อกเครื่องตัวเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยประหยัดน้ำมันสุดๆคุณผู้ชมยี่สิบสามโลลิตรนะคุณผู้ชมประหยัดจริงๆนะคันนี้นะครับอัตราการเร่งก็ดีนะครับผมเครื่องก็ทนอีกต่างหากนะฮะ warranty ศูนย์ก็ยังเหลือนะฮะถ้าดีกว่านี้นี่ฮะต้องโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงแล้วคุณผู้ชมแต่ถ้าซื้อไปแล้วกะจะขายต่อเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่า Suzuki Swift เนี่ยราคามันไม่ใช่รถแบรนด์หลักนะครับเขาไม่ใช่รถแบรนด์หลักนะครับหลายคนอาจจะมองข้ามแต่เขาเป็นรถที่ขับดีมากๆนะครับถ้าไม่สนเรื่องแบรนด์นะฮะถ้าไม่ติดวงติดแบรนด์นะฮะอันนี้ผมแนะนำ Suzuki Swift เถอะคุณผู้ชมจบแน่นอนกระจงกระจกเป็นออโต้หมดคุณผู้ชมเนี่ย จบปรับพับไฟฟ้า central lock มีครบนะครับน็อตกรประตูติ๊กเกอร์พวกนี้ยังใหม่อยู่เลยนะครับ warranty ศูนย์ก็ยังเหลือด้วยคุณผู้ชมเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายของเหลวต่อได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะข้างในนะ มีระบบกันลื่นกันถลายคุณผู้ชมควบคุมล้อล็อกล้อหมุนฟรี traction control นะครับผม A off ปุ่ม push start คุณผู้ชมมีครบนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับผมเนี่ยซอกนงซอกน็อตใหม่หมดนะครับภายในใหม่ๆหล่อๆแบบนี้นะฮะกับราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมคิดดูแล้วกันนะครับว่าคุ้มแค่ไหนนะฮะ อัตราการเร่งก็ดีนะครับผมประหยัดอีกต่างหากนะฮะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยไม่ได้หนักมากเลยนะ นี่คุณผู้ชม ทัศนวิสัยในการมองเห็นค่อนข้างกว้างนะครับเพราะว่ากระจกเขาเนี่ย ใหญ่มากๆนะครับผมตรงนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับกลางแดดเลย นะฮะ มาครับเจาะละ Suzuki Swift คุณผู้ชมนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับโลโก้ Swift แอร์เย็นเพลงเพราะมีแอร์แบ็กให้ใต้พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับจอเป็น touch screen เรียบร้อย นะครับนี่เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับที่พวงมาลัย นะ เป็นโหมดนะครับหน้าจอหน้าปัดเนี่ยจะเป็น มาตรวัดเรืองแสงแบบนี้เลขไมล์หนึ่งแสนโลคุณผู้ชมนะครับไมล์อาจจะเยอะนิดนึงนะฮะแต่ว่า รถมีการดูแลตลอดคุณผู้ชม มีการ service ตลอดเข้าสู่เช็คระยะได้เลย นะฮะ ไฟฉุกเฉินอะไรติดครบหมดนะครับช่องแอร์รูกลมแบบนี้เลยตรงกลางคอนโซลใหม่มากจอ touch screen เนี่ยพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยคุณผู้ชมนี่เห็นไหม ฟิล์มยังไม่ได้ลอกเลย นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ Android Auto ได้ นะครับคุณผู้ชมนี่ เชื่อมต่อบลูทูธ Android Auto ได้นะครับ Apple CarPlay ได้ นะฮะ เนี่ยเชื่อมต่อได้หมดแล้วนะฮะแล้วแอร์เป็นระบบออโต้คุณผู้ชม หน้าจอเป็นแบบดิจิตอลด้วยนะครับเห็นไหมใช้ง่ายคุณผู้ชมนี่ แอร์ออโต้นะครับผม สภาพสวยแบบนี้ปูพรม diamond cut รอบคันนะฮะช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับมีฝาปิดช่อง Outlet Charge มีฝาปิด สวยมากคุณผู้ชมนี่ ก็คือการใช้งานตรงนี้ครบแล้วที่วางแก้วคอนโซลเนี่ยพวกนี้ โอ้โหผู้ชมใหม่ไหมกุญแจเป็นระบบ Smart Entry Keyless นะครับหุ้มเคสมาด้วยนี่ มีเกียร์ S นะครับเกียร์ต่ำไว้นะฮะขึ้นลงทางลาดชันได้ถุงเกียร์ยังใหม่อยู่เลยคุณผู้ชมหัวเกียร์แน่นๆแบบนี้นะครับมีเกียร์ D เกียร์ L นะครับเวลา ใช้ความเร็วต่ำใช้รอบต่ำๆขึ้นเขาขึ้นทางลาดชันเนี่ย อาจจะต้องใช้คุณผู้ชมนี่ Swift ก็จัดมาให้แล้วนะฮะไปเดินทางไปได้ทุกที่คุณผู้ชมเดินทางต่างจังหวัดก็ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยเบรกมือนี่เป็น manual นะครับดูแลซ่อมง่าย นะฮะ ถ้าขับแบบว่าเน้นใช้งานนะผมแนะนำ Swift คุณผู้ชมแล้วดูเบาะดิเป็นเบาะผ้าอย่างดีลายกราฟิกตรงกลางสวยๆแบบนี้นะครับปีกบงปีกเบาะไม่มีล้มไม่มีช้ำคุณผู้ชมนะฮะเอกสารคู่มือคันนี้อยู่ครบเลย book warranty คู่มือประจำรถนะครับผมใครกลัวซื้อไปใช้งานไม่เป็นนะครับมีคู่มือมี book warranty ให้นะครับคุณผู้ชม ผ่อนเพียงแค่เดือนละ หกพัน นะฮะคุณผู้ชมได้รถสวยๆแบบนี้ เขาเรียกว่า Eco Car สายประหยัด อึดถึกทนของจริงเลยคุณผู้ชมกระจกตัดแสง manual นะครับมีกระจกส่องให้ให้ทั้งสองฝั่งนะฮะในขณะที่บางรุ่นบางค่ายยังให้มาแค่ฝั่งเดียวอยู่เลยคุณผู้ชมนะฮะแต่ Swift นี่ไม่มีกั๊กเลยออปชั่นนะฮะเรียกได้ว่าเป็นรถที่ขับดีอีกหนึ่งรุ่นเลยแล้วกันนะครับ ก็แนะนำเลยคุณผู้ชมใครอยากหารถไม่แพงแล้วปีใหม่นะครับอึดอึดถึกทนใช้งานกันได้ยาวๆนะครับผมแนะนำ Suzuki Swift เลยนะครับผมตัวนี้ทนจริงนะฮะ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูคุณผู้ชม ว่าสวยแค่ไหนนะครับ พาไปดูกันนะฮะ ซอกนงซอกน็อตพวกนี้ใหม่หมดผมมีการวารันตีรับประกันให้อยู่แล้วนะฮะ ให้ดูตัวเครื่องยนต์นะคุณผู้ชมนะ อ่ะ มานะ อ่ะอึ๊บนะครับ ผู้ชมหลายคนคุ้นนะเครื่องบล็อกนี้นะครับ เป็นเครื่องบล็อกเดียวกับตัวยาริสนะฮะของโตโยต้า และดูเครื่องยนต์คุณผู้ชมฝาเครื่องยางรองแท่นเครื่องนะครับไม่มีเยิ้มไม่มีไหลน้ำมันเครื่องเดิมๆนะครับเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระยะได้เลยเครื่องไม่ดันควันไม่ไหลคุณผู้ชมนี่ สวยแบบนี้เลยนะครับตรงเกียร์ใหม่หมดคุณผู้ชมเนี่ยดูซีลดูตัว mark เนี่ยพวกนี้รู้เลยนะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนเป็นปีหกแปดเรียบร้อยเดือนเก้าคุณผู้ชมนะครับผมแบตเตอรี่ใหม่นะลูกใหม่เลยดูโครงสร้างเบ้าโช้คนะครับผมคุณผู้ชมดู รหัสโครงสร้างยังอยู่ปั๊มตรงนี้คานสวยๆไฟเดิมแซนเล่นะครับเนี่ยคุณผู้ชมน็อตไม่มีแกะ น็อตหม้อน้ำคานหม้อน้ำนะครับติ๊กเกอร์ข้อควรระวังพวกนี้อยู่ครบเลยสปอตเม็ดอาร์คนะครับน็อตยึดนะฮะ ซ้ายขวาเหมือนกันหมดคุณผู้ชมนี่ สภาพสวยแบบนี้นะฮะฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเนี่ยแผ่นกันความร้อนตรงๆแน่นๆสวยๆแบบนี้ ยึดไม่เคยขันไม่เคยขยับเลยด้านในกว้างๆใครสนใจ Suzuki Swift คันนี้นะครับติดต่อหาผมได้เลย ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด คุณผู้ชมไม่ต้องไปออกป้ายแดงแล้วเพราะว่ามือสองเนี่ยราคาหายไปเกือบ สามแสน แล้วนะฮะคันนี้คุ้มแน่นอนใครสนใจโทรเบอร์ด้านล่างนะครับหรือว่าจะ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแต่วันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ